ก็สามารถไปรับชมได้ที่โรงภาพยนตร์เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพลงแรกที่ทุกคนได้รับชมรับฟังกันไปนะคะ ชื่อเพลงว่าหมกกบค่ะ ก็เป็นเพลงหมอลำอีสาน อยากให้ทุกคนมาม่วนๆจอยๆไปกับพวกเรานะคะ พวกเราก็ตั้งใจทำเพลงนี้กันมากๆค่ะ ก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube ค่ะ อีกเพลงหนึงก็คือเพลงมนต์รักจิ้งหรีดค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ผ้าผีบอกทั้งสองเพลงเลยค่ะ เพลงช้าเพราะๆซึ้งๆก็รับชมกันได้ที่ YouTube เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องไปแล้วนะคะหมดเวลาของเราแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่เนาะไปเจอกับพวกเราที่ระยองไม่ใช่สิ ไปเจอกับพวกเราที่กรุงเทพก็ได้นะคะ
กรุงเทพก็แค่ปากซอย
เออ ก็เหมือนระยองก็แค่ปากซอยนะคะ
โอเคค่ะ ก็เราอำลากันดีกว่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาละขอบคุณนะครับปรบมือให้น้องกันหน่อยครับ